ตื้นแล้วนะ
รอน้ำลด รอมาหัวน้ำลด
นี่ก็ตื้นแล้วนะ
แอไม่โดน
เอาโดน
แอไม่โดน
เอาโดนแล้ว
ดูดซ้ำครับ โอ้โหไซส์ใหญ่ครับ ติดกอแล้วครับ หมู หมู หมูอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้โห มันมาอีกแล้ว เต็มคอครับ
ใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิมครับ จะพร้อมหลุดหรือเปล่า บุ้ม อ่ะ 9 ขีดครับตัวนี้ ใหญ่ขึ้นมาอีก <laughs> ไซส์โล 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 ทุกคน ไซส์โล น้ำพลหยอก ตัวนี้มีโลครับ โอ้โห ไซส์โลทุกคน ตัวนี้ไซส์โลนะครับ ออสบอน นี่ไซส์โลนะครับ ลงคอ อู้ ลงลึกเกิน ซ้ำมัน ซ้ำมัน ซ้ำ นี่ครับ นี่ครับ กบยางออสบอนกับคันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์นะครับ รอกดีเซีย S24 ไป หาตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาโล 1 โล 2 โล 3 โล 4 จนถึง 2 โล วันนี้จะได้หรือเปล่า ตัวนี้ก็เกือบแล้วมั้ง <laughs> โอเค เอาเลยครับ